ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันจิราพรเบิกบันดีนะคะนายอำเภอเมืองสกลนครวันนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านท่าวัดเหนือหมู่ที่3ตำบลเหล่าประแดงอำเภอเมืองสกลนครนะคะก็อยากเรียนว่าที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านที่ มีความโดดเด่นมีความเข้มแข็งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความพลังความสามัคคีของพี่น้องประชาชนชาวบ้านท่าวัดเหนือนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดเรื่องกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะที่นี่ใช้ ศาลาประชาคมที่อยู่ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ของที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะกองทุนแม่ของแผ่นดินที่บ้านท่าวัดเหนือนะได้มีการรวมตัวกันได้รับคัดเลือกแล้วก็มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการ สร้างพลังของเครือข่ายพี่น้องประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยใช้ คณะกรรมกลไกคณะกรรมการบริหารนะซึ่งมีท่านผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่ทัศนีนะคะเป็นประธานแล้วก็มีกรรมการ ผู้นำกลุ่มต่างๆในการ ร่วมกันดูแลพี่น้องประชาชนของบ้านท่าวัดเหนือนะคะมีเงิน
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือ ได้รับเงินพระราชทานขวัญถุงมาจำนวน 8,000 บาทเมื่อปี 2562 และได้นำเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน 8,000 บาท มาทำเป็นเงินศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาปัญญาให้สมาชิกในหมู่บ้านได้บูชาไปเป็นเงินขวัญถุง 100 บาทก็จะบูชา 199 บาท ถ้าแบงค์50 บาทก็จะบูชา 100 บาท แบงค์20 ก็จะบูชา 50 บาทค่ะและได้เงินเข้าบัญชี กองทุนแม่ของแผ่นดิน 18,900 บาท ค่ะ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือเนื่องด้วยบ้านท่าวัดเหนือจะมีการประชุมประจำเดือนเดือนละ1ครั้งหรือถ้าจำเป็นมากกว่า1ครั้งด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดินถ้ามีกิจกรรมเกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดินประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินก็จะเอาเข้าวาระการประชุมประจำเดือนร่วมกับการประชุมใหญ่ในหมู่บ้าน ตามห้วงเวลาที่เรากำหนดและมีการประชุมร่วมเราก็จะเชิญคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินตลอดจนชาวบ้านได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดินนี้ค่ะการรับสมัครสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือนั้นจริงๆแล้วเราเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกครัวเรือน แต่ ก็จะมีบางส่วนที่เข้าร่วมประชุม ทุกเดือนเนื่องด้วยแต่ละครัวเรือนล้วนแล้วแต่มีภารกิจบางครั้งการประชุมประจำเดือนไม่สามารถให้กองทุนแม่ของแผ่นดินเข้ามาร่วมทุกครัวเรือนในวันประชุมได้แต่ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านหรือประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินก็จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินผ่านทางหอกระจายข่าวหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบข้อมูลและถือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับผู้ที่เข้าร่วมประชุมประจำเดือนค่ะ ค่ะส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับการประชุมประจำเดือนเราก็จะประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินปีละ1ครั้งที่ประชุมใหญ่แต่ประชุมย่อยนี้ทุกเดือนเดือนละ1ครั้งในหมู่บ้านถ้ามีกิจกรรมเกี่ยวกับกองทุนแม่ของแผ่นดินเราก็จะเอาเข้าวาระประชุมสรุปรายรับรายจ่ายเราก็จะสรุปในที่ประชุมใหญ่ ประจำเดือนของบ้านท่าวัดเหนือและประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้กับชาวบ้านที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมที่ไม่ได้เข้ารับฟังสรุปรายรับรายจ่ายผ่านทางหอกระจายข่าวให้ได้รับทราบทุกครัวเรือนค่ะ ค่ะการใช้จ่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือเรามีการเบิกเงินออกมาต่อเติมศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือ แล้วก็ได้นำเงินกองทุนแม่ของแผ่นดินไปช่วยเหลือผู้ยากไร้4ครัวเรือน และช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง2ครัวเรือนทางคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินได้นำเงินจากกองทุนแม่ของแผ่นดินไปช่วยเหลือเยาวชนในหมู่บ้าน ที่อยากจะไปบำบัดเนื่องจากติดยาเสพติดเราได้ช่วยเหลือไป1ครัวเรือนและปัจจุบันนี้คนที่เราช่วยเหลือไปบำบัดเกี่ยวกับ ยาเสพติด แล้วก็ให้ค่าพาหนะในการเดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสกลนครและไปบำบัด บัดนี้วัยรุ่นที่เราได้ช่วยเหลือเยาวชนที่เราได้ช่วยเหลือนั้นเขาได้ไปทำงานต่างจังหวัดแล้วเขาได้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วค่ะกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือได้นำเงินสนับสนุนกลุ่มอาชีพเช่น ช่วยเหลือผู้ที่ปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูแล้วก็ค้าขายค่ะ ส่วนด้านการเลี้ยงสัตว์เราได้ให้เงินทุนครัวเรือนละ 2,000 บาทเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว เราก็ได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ไปให้เงินไป 2,000 บาทเพื่อไปซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยงตอนนี้เกษตรกรผู้ยากไร้ก็ได้ ใช้เงินที่ทางกองทุนแม่ของแผ่นดินมอบให้อย่างคุ้มแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็อ้วนแล้วก็มีกำลังออกลูกออกแม่แผ่ลูกไปแล้วก็ได้ช่วยเหลือ คนที่ปลูกพืชผักสวนครัวก็ขยายพืชพันธุ์ผักแล้วก็ได้ช่วยเหลือในสังคมคนที่ได้เงินกองทุนแม่ของแผ่นดินไปเมื่อเขาไปปลูกผักขยายพันธุ์แล้วจากเงิน 2,000 บาทที่เราให้ไปเมื่อเขาเหลือกิน ก็แบ่งขายแล้วก็แบ่งช่วยเหลืองานในสังคมเวลามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชหรืองานประเพณีต่างๆคนที่ได้ เงินช่วยเหลือจากกองทุนแม่ของแผ่นดินก็จะมาช่วยเหลือพี่น้องในสังคมอีกค่ะยังสนับสนุนด่านชุมชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่และ งานอยู่เวรยามในหมู่บ้านชุมชนเมื่อมีเหตุการณ์ ที่จำเป็นจะต้องดูแล เวลาเกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องเฝ้าระวังเราก็จะสนับสนุนกาแฟน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นในห้วงเวลาที่เข้าด่านชุมชนจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่การช่วยเหลือด้านการศึกษาบ้านท่าวัดเหนือนั้นก็จะสมทบกับผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเมืองสกลนครในการช่วยเหลือทุนการศึกษาเราไม่ได้ช่วยโดยตรงแต่เราจะผ่านกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอเมืองสกลนครโดยนำเงิน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือไปร่วมกับผ้าป่ากองทุนแม่อำเภอเมืองสกลนครทุกปีที่มีงานผ้าป่ากองทุนแม่อำเภอเมืองสกลนคร ค่ะกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือ ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายเทศบาลตำบลเหล่าปอแดงโดยจัด รณรงค์กีฬาต้านยาเสพติดร่วมกับเทศบาลตำบลเหล่าปอแดงเราก็จะสนับสนุนอุปกรณ์การกีฬาแล้วก็นำนักกีฬาเดินรณรงค์และเข้าแข่งขันฝึกให้เยาวชนรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและห่างไกลยาเสพติดค่ะ ค่ะแล้วก็ร่วมกับปกครองอำเภอเมืองสกลนคร ปกครองให้ตั้งด่านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินก็เข้าร่วมตั้งด่านชุมชนกับชุมชนหมู่บ้านและปกครองอำเภอเมืองตลอดจนพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองและจังหวัดสกลนคร ก็จะเข้าร่วมกับภาคีเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้ง35 หมู่บ้านในจังหวัดสกลนคร และทางจังหวัดเครือข่ายมีกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินเราก็จะเข้าร่วมกับกิจกรรมเครือข่ายในจังหวัดสกลนคร ทุกครั้งทั้ง 35 ชุมชน 35 หมู่บ้านที่เป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ ยังร่วม กับทางวัดมหาพรหมโพธิราชจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในวันสำคัญและรณรงค์ให้หนุ่มสาวเยาวชนชาวบ้านนักเรียนเข้าร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญเช่นวันพระและวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร่วมกับภาคีเครือข่ายจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจพัฒนาปรับภูมิทัศน์รอบหมู่บ้านให้สวยงามสง่างามสมพระเกียรติอยู่เสมอและร่วมรณรงค์ กับโรงเรียนบ้านทวัฒน์คุรุราชบำรุงวิทย์เดินรณรงค์โรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดร่วมกับชุมชนและอสมในหมู่บ้านทางด้านวัดมหาพรหมโพธิราช ปล่อยปลาหน้าวัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล บ้านท่าวัดเหนือนั้นขับเคลื่อนด้วยพลังบวรวัดบ้านโรงเรียนบ้านท่าวัดเหนือก็จะสนับสนุนฐานเรียนรู้ในชุมชนก็จะมีฐานสมุนไพรลูกประคบ ฐาน ผ้าทอแสนสวยฐานขนมดอกจอก ฐานลดรายจ่าย ฐานเพิ่มรายได้ แล้วก็แพท่องเที่ยว ข้าวหางอินทรีย์ฐานบายสีเอิ้นขวัญ ค่ะ ให้เป็นฐานเรียนรู้ในชุมชนของเรา
ก็คือว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าวัดเหนือดิฉันในนามตัวแทนแล้วก็ได้ไปรับทุนถุงเงินของพระพันปีหลวง ก็มีความภูมิใจเนาะค่ะภูมิใจที่ว่า เกิดมาในชีวิตนี้ครั้งหนึ่งได้มีการได้รับกองทุนแม่ของแผ่นดิน แล้วก็ได้รับถุงเงินมาเป็นทุนศรัทธาทุนปัญญาเนาะค่ะมาในหมู่บ้านของเรานี้ก็ทุนนี้ก็คือทุนต่อต้านยาเสพติดนะคะต่อต้านยาเสพติดเพื่อที่ในหมู่บ้านเราเนี่ยเด็กและเยาวชนเราจะไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบางสิ่งบางอย่าง เราก็ได้ทุนนี้เอามาเสริมแล้วก็มาต่อทุนมาช่วยเหลือคนที่ติดยาเสพติด แล้วก็พ่อแม่ท่านใดที่ว่าไม่มีทุนพาลูกไปบำบัดยาเสพติดกองทุนแม่เราสามารถที่จะช่วย แล้วก็ช่วยต่อเติมช่วยพ่อแม่ ได้เอาลูกหลานของท่านไปบำบัดยาเสพติด ได้กลับมาเป็นคนดีของสังคมค่ะแล้วก็ชาวบ้านทวัดเรามีความภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้กองทุนแม่ของพระพันปีหลวงนี้มาค่ะ
ตอนนี้ก็ในส่วนของการดำเนินงานก็ถือว่ายังเป็นหมู่บ้านที่ ยังไม่ได้มีปัญหารุนแรงนะคะด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะในส่วนของคณะกรรมการกองทุนไม่ได้ห่วงนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนงานนะแต่กำลังจะต่อยอดว่าทำอย่างไรให้ความเข้มแข็งนี้นะคะ ถึงพี่น้องทุกครัวเรือนแล้วก็ทำพี่น้องปลอดภัยจากยาเสพติดจริงๆนะคะก็กำลังใจจากภาครัฐโดยเฉพาะดิฉันเองนะมีให้ทางกองทุนอย่างเสมอนะคะแล้วก็สำนักงานเลขานุการก็คือทางฝ่ายสำนักงานพัฒนาชุมชนเองก็ได้มาให้คำแนะนำต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะก็ถือว่าเป็นอีกกองทุนหนึ่งนะที่จะเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในอนาคตต่อไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้และคิดว่านี่คือต้นแบบที่ดีอีกกองทุนหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
กับเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนั้น ก็จะมีการส่งเสริมก็คือเป็นการบริการหรือว่าการรับส่งให้กับนักท่องเที่ยวหรือเป็นมัคคุเทศก์ ในการ บ่งบอกว่าบ้านทวัดของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวในจุดไหนจุดไหนก็ได้อีกส่วนหนึ่ง ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการ ร่วมด้วยช่วยกันกับชุมชน แล้วก็ร่วมแก้ปัญหาช่วยกัน เพื่อให้ปัญหานี้คลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วก็ให้เกิดความ แข็งแกร่ง เกี่ยวกับเยาวชนว่า ทางชุมชนหรือว่าผู้นำนั้นไม่ได้มีการทอดทิ้ง ใดๆ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาของเยาวชน โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด พร้อมที่จะรับ พร้อมที่จะแก้ พร้อมที่จะส่งเสริม เพื่ออนาคตของชาติ ชุมชน มั่งคั่ง มั่งคง ยั่งยืน สืบต่อไปเจริญพร